โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มีมีรถต้องอยู่แถวนี้แหละ
เอ็ม เอ็ม In พี พี Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อ เล่นเกมที่มีชื่อว่าพิกครับนะครับ
เออ เมื่อกี้ตอนที่มัน
ก็ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับเกมพิกครับ
เออแล้วพี่ตามหาแล้ว
โอ้มีโคโค่บีนด้วย
น่าอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ย เดี๋ยว
เขาว่ามีเขาน่าจะอยู่ข้างบนแล้วแหละ
มีวันฮาโลวีนมาแล้ว
ตอนนี้เขาหิวมากแล้วเขาไม่มีแรงแล้ว
เพราะมันมีห้องนี้อยู่นี่ห้อง
โอเค
ห้องเนี่ยบรรทุกสินค้า
โกดังเก็บสินค้าหรือเปล่า
มาถึงก็ขุดเลยไม่ต้องทำอะไร
อะไรอ่ะ
ถึงกันจะได้อะไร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 
ไปก่อนเลย
โอ้ my god เน็ต โอเคครับ มาถึงก็ขุดกันเรื่อยๆเลย
มีตุ๊กตา
โอเค ได้บอสแล้ว
ไม่รู้ห้องที่น่าจะเป็นเรื่อง
โอเค
อ๋อกลไกอิเล็กทรอนิกส์ของ
เดี๋ยวไปดูบอสก่อน โอ้ย ตัวนี้อีกแล้ว
ตุ๊กตานั้นเพราะว่าตุ๊กตาเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
ไม่ค่อยชอบเล่นกับอันนี้สักเท่าไหร่มันเล่นยาก
ดูมันเงยหน้า
มีใครตุ๊กตาโอ๊ยโอ๊ย วานวานมันวิ่ง
เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
ไม่มีแรง
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
วานรีบวิ่งเร็วรีบวิ่ง เดี๋ยวเออหลบหลบข้างบนก่อนหลบข้างบนก่อนหลบข้างบนก่อน
โอเคไปด่านต่อไปกันเลย โอ้ด่าน Ocean Monument
ตามตามตามข้างบนตามข้างบนตามไหมเนี่ย
ไม่ใช่ Ocean ดิ Jungle
ตามด้วย เฮ้ยไอ้เนี่ยพยานเฮ้ยวิ่งหนี โอ้ย
รู้สึกเน็ตมัน
ตามไหมเนี่ย
ผิดปกติ
เดี๋ยวก็ต้องกระโดดอ่ะ
กระโดดเลยเหรอพี่แต่เขาจะตายแล้วนะ
เออทำไงดีอ่ะ เฮ้ยลงบันไดก็ได้ลงบันไดก็ได้ลงบันไดก็ได้ เอาไงเร็วเอาไงเดี๋ยววิ่งรอ โอ้มันบูมเยอะเดี๋ยวไปขึ้นรถเร็ว
วันนี้ก็ไม่ได้มาตีบอสเหี้ยนั่นอีกนะครับทุกคน เปิดในร้านค้ามีอะไรบ้าง
ตุ๊กตามันฆ่ามันฆ่ารปภเหรอ
โอ้วะ
โอ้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 ปิดประตูออกมาแล้วเราปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วเปิดประตูไม่ได้ทันทีแม่
จะได้อะไร
เฮ้ย
โอเคได้เอมาเล่าห้าสิบ confirm ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อาจจะเป็นไฟเหมือนเดิมที่แหละมาแล้ว โอ้ creeper เปลี่ยน โอเค อ๋อ มันจะมี creeper บางอันที่มันแบบมันใส่หมวก มันจะ drop ลูกกวาดออกมา โอเคเด่น โอ้ creeper ใหม่แล้ว ว้าวอ๋อได้คำ powder มาด้วย
ที่นั่งเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวที่ขายของ ทีนี้ได้เวลากลับบ้านแล้ว ไม่ได้ที่รักได้เวลากลับบ้านแล้วเรามาก็ต้องไปครับแหวน
โอเคข้ามโฆษณาไปเลย อุ้ยไอ้ blue candy มันทำอะไรได้เนี่ย blue candy อะดูก่อน
โอเคครับ ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่นะครับ
เออมันมี pink candy ด้วย
นะครับคุณอะไรนะคุณชื่ออะไรนะ
อืม
สมศักดิ์โอเคครับคุณสมศักดิ์
purple candy ดิเออวาร์ปนี้มันได้อันนึง เอามาสองอันเล
อืม ไม่เคยได้ยินอะไร
ย
ตามทางไกล
ถึงมันจะขุดช้าไปหน่อยแต่ก็ขุดขุดไปเถอะเดี๋ยว
ไม่มีไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเลย
ผมต้องไปขุดตรงไหนเนี่ย
มืดมากเลยต้องรีบกลับบ้าน
สายฟ้า โอเค
เนี่ยถ้ามีแผนที่เลยนะกลัวหลงไหมเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยพี่ยาชอบจังเลย
นี
ใช่เขารอบค่อบมาก
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้สิบแปด อันนี้ สิบเจ็ด โอเคเด่น
เออ
เอานี้ดีกว่า
ขอโทษน้ำมันหมด
โอ้ชิบกดไม่ทัน มา creeper กูไปแล้ว
อืมโอ้
ต้องใช้อะไรเท่าไหร่นะถึงไปด่านต่อไปได้
เลยไม่ได้ โอ้
โอ้โห ใช้ไม้อย่างเยอะเลย
ไม่ไม่เดินทางไกลเดินทางไกลเดินทางไกล
เนี่ยแหละ
เออเดี๋ยวนี้ค่อยแบบให้ค่อยอื่นมากนะนี่เดินทางไกลนี่เดินเดินทางเข้าไปนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
คืออะไร ดอน ด็อกดอน มันคืออะไรดอน
เฮ้ย มันก็จะเด็กเล่นเด็ก
มันคืออะไรอะดอนอะ I don't know.
ที่ว่าทางนี้เจอเรียกว่า อ๋อนี่ไงเราเจอเรียกว่าเออโรงงาน โรงงานใช่ไหม
อืม
โรงงานแถวไหนเนี่ย
นี่ไง
เขียวได้
Diamond Sword
โรงงานสีเขียวได้ไม่ใช่เหรอ
ลูกกวาดจงมาหาข้า
อืม
รอรอรอจอจอรอจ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 อ อย่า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 ขอขอบล็อกดีๆขอบล็อก เออเออเย้พูดได้ปากกาลังมามันเป็นอะไรที่ไม่พูด โอเคเด็
อืม
โอเคครับนี่อะไรอีก
นี่นี่นี่ถนนนี้คือเขาไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นถนนนี้มาก่อนเลยนะ อืม
อันนี้คืออะไร
เออมีกับตาเนี่ย อืม อืม ต้องกลับทางนั้นด้วยครับ นั่นไง คนไม่ทำอะไร มีโรงแรมด้วย
เนี่ย
อืม
มันคืออีหยัง
อ๋อ อ๋อมีติ๊ก ติดตาม
นี่คืออะไร
เห็นเลย
คือมันอัปเดตใหม่นะครับผมก็เพิ่งเห็นด้วยนะในเอ่อ เคตาโตมันอัปเดตวันฮาโลวีนเข้ามาผมก็เลยลองมาเล่นดู
เห็นนะ
ไปสู้บอสสักนิดนึงก็แล้วกัน ตัวนี้สู้ยากมาก เขาน่าจะปรับให้มันเล่นง่ายขึ้นนะผมว่า ผมคิดว่าน่าจะเขาเขาน่าจะจะปรับให้มันเล่นง่ายขึ้น เมื่อกี้ รถไปอย่าง รัวมากเมื่อกี้ รัวแบบ รัวแบบถ้าไม่รีบถ้าไม่กดไอ ถ้าไม่กดไอนาฬิกาเนี่ยไอตรงหลอดน้ำจะลดอย่างเร็วเลยผมเก็บบอสตัวนี้ เห็นแล้วยังเดี๋ยวผมก็แพ้อีกอ่ะ
เห็นใจ
โอเคเด่น หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมมีดาบไดมอนด์แล้วเอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันคือโดยรวมก็
เออ
ว้าว
อยากเห็นนะผมอยากเห็น
คือโดยรวมก็มา เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
โอ้คุณลุง
โดยรวมก็มาดูอัปเดตฮาโลวีนเนี่ย creeper นะ ดูดิมัน drop ขนมมาแล้ว
โอ้สายตาข้างก็จะบอดแล้วเนี่ย
ไอ้พวกขนมเนี่ยผมอยากรู้แม่งทำอะไรได้
เออเออคุณลุงครับ
มันตีบวกเป็นชุดเกราะอะไรได้เหรอ
ว่าผมเห็นนี่มันเห็นต้นที่เท่าไหร่อ่ะผมไม่เคยเห็น อะ อะไรนะ
เนี่ย ผมลองมาดูในนี้แม่งก็ไม่มีอะไรเลยนะ ว้าวที่ขุดว้าว very very good
ครับครับครับผมรอ เดี๋ยวผมนั่งรอนี่แหละครับ
ผมต้องการไอเนี่ย
ไม่ผมหมดนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นอะไรที่ very good โอเคครับก็ได้เวลาจบแล้วนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนี้ด้วยบ๊ายบาย
ขอแถวนี้คุณลุง
บ๊ายบาย